สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภาพัฒน์นำแปง บรรณารักษ์ประจำห้องสมุดประชาชนอำเภอภูซาง กศน.อำเภอภูซางค่ะสำหรับวันนี้นะคะเราจะพาทุกท่านนะคะไปเรียนรู้เกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์นะคะในอำเภอภูซาง ผ่านการประดิษฐ์ตุ๊กตาค่ะ
หลัก ต่อมาเรามาประดิษฐ์ตุ๊กตากันค่ะ
เซตนะคะเราจะประกอบไปด้วยตุ๊กตาแต่งตัวในกลุ่มชาติพันธุ์ต่างๆนะคะ1เซตค่ะ ก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตานะคะ เสื้อผ้าต่างๆค่ะ เราแกะถุงออกมาแล้วนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยตุ๊กตาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตุ๊กตาเพศชายนะคะ ผมจะสั้นแบบนี้เลย ต่อมาจะเป็นผ้าโพกหัวค่ะ ในส่วนของเสื้อนะคะ ก็จะมีแขนเสื้อ ตัวเสื้อ แล้วก็เสื้อกั๊กนะคะ แล้วก็จะมีผ้าขาวม้าค่ะสำหรับผูกเอวนะคะ แล้วก็มีกางเกงค่ะ จากนั้นสุดท้ายนะคะก็จะเป็นถุงย่ามนะคะ นี่ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่อยู่ในเซตแต่งตัวตุ๊กตาค่ะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ 1 คือกาวร้อนค่ะ และ 2 คือกาลาเท็กซ์ค่ะเลยนะคะ เราก็จะมาสวมกางเกงให้ตุ๊กตากันค่ะ เราจะใส่แบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะติดกาวนะคะ เพื่อยึดตัวตุ๊กตากับตัวเสื้อผ้านะคะ เรามาใส่ข้างขวาของตุ๊กตานะคะ ให้อยู่ในลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็ติดกาวค่ะ ค่ะ เมื่อเราสวมกางเกงเรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะมาสวมเสื้อให้ตุ๊กตากันนะคะ ยกแขนตุ๊กตาขึ้นจะได้ใส่ง่ายๆนะคะ ก็จะอยู่ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะใช้กาวติดค่ะ ใส่เสื้อตัวเสื้อนะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาใส่แขนเสื้อให้ตุ๊กตานะคะ เราจะเริ่มข้างนี้ก่อน เราจะพับแบบนี้นะคะ เพื่อให้ใส่เข้าไปได้ง่ายนะคะ ใส่เข้าไปเลย ก็จะอยู่ในลักษณะนี้ จากนั้นเราก็จะใช้กาวติดนะคะ เพื่อความแน่นหนาค่ะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย แล้วเราจะทำทั้งให้ครบทั้งสองข้างเลยนะคะ แขนครบแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เสื้อกั๊กให้ตุ๊กตาค่ะ โดยเราจะใส่เหมือนตัวเสื้อเลยค่ะ นี้นะคะ นี้ เราก็จะใช้กาวติดนะคะ เพื่อความแน่นหนาค่ะ เมื่อติดกาวแล้วก็จะอยู่ในลักษณะประมาณนี้นะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาผูกผ้าขาวม้าที่เอวให้กับน้องตุ๊กตานะคะ เราจะผูกโดยใช้เงื่อนตายนะคะ มัดปกติเลย สองรอบนะคะ นี่รอบแรก แล้วก็ทำอีกรอบหนึ่งค่ะ ค่ะเมื่อเราใส่ผ้าขาวม้าให้น้องตุ๊กตาเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาติดถุงย่ามให้กับตุ๊กตาค่ะ โดยเราจะใช้สายนะคะ พันอ้อมมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะสอดเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็จะใช้กาวติดเลย ค่ะเราก็มาสู่ขั้นตอนสุดท้ายในการประดิษฐ์น้องตุ๊กตาแล้วนะคะ ก็คือการโพกหัวนะคะ นี่ก็จะเป็นผ้าโพกหัว เราก็จะทำในลักษณะแบบบิดนี้ก่อน เพื่อให้มีความสมจริงนะคะ ในลักษณะนี้นะคะ จากนั้นเราก็จะจับไว้แล้วก็เราจะใส่ตรงนี้นะคะ แล้วติดกาว ให้แน่นหนาก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะม้วนแบบ รอบศีรษะให้ตุ๊กตานะคะ นี้เลย ไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อมาถึงสุดๆของผ้าแล้วนะคะ เราก็จะ สอดเข้าไปค่ะ หรือจะติดกาวก็ได้นะคะ ค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับตุ๊กตาไทยลื้อเพศชายนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้เลย น่ารักมากเลยค่ะ